สั้นไปไหม ชาวเน็ตเกาหลีถึงกับตะลึง ยุนอาใส่กระโปรงตัวจิ๋วไปปารีส สั้นไปไหม ชาวเน็ตเกาหลีถึงกับตะลึง ยุนอาใส่กระโปรงตัวจิ๋วไปปารีสแฟชั่นวีค ยุนอา Girl Generation ทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการอวดรูปร่างสุดแซ่บ รวมทั้งเรียวขายาวสวยของเธอในกระโปรงสั้นแค่คืบ ในงาน ยี่สิบสาม เอส เอส Paris Fashion Week ที่จัดขึ้นที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ยุนอา Girl Generation จับคู่เสื้อถักสีแดงกับเสื้อโค้ทและถุงเท้าสีขาว อย่างไรก็ตามเธออวดเสน่ห์ที่เร้าใจของเธอ และกระตุ้นความชื่นชมด้วยกระโปรงสั้นสุดพิเศษที่แซ่บมาก ความสนใจดังกล่าวถูกดึงไปที่ขายาวๆใต้กระโปรงสั้น เธอทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยความยาวของขาที่เรียวยาว และแนวสะโพกที่สวยงามน่าดึงดูดของเธอ